ต้องจากเธอไกลเพื่อไปลอนดอนอย่าทำแสนงอนเมื่อตอนพี่ไปเธอต้องทำใจไว้ให้หนักหน่วงอย่ามาคิดลวงหยุดดวงพี่เลย ก่อนออกเดินทางคิดพลางหดหู่โอ้แม่ชมตรูยิ่งดูเศร้าใจเธอบอกทำไม ทิ้งไปไกลนานก็เคยสาบานกลับพานเปลี่ยนใจ เธอจง เห็นใจ
รีบไปรีบมานะยุ้ย
รีบมานะคิดถึง
คือหมายความว่าจบไวๆรีบกลับมาเพื่อนคิดถึง
วิชา
น้ำอะไรดี
ยุ้ยไปนู่นอย่าร้องไห้นะ อย่าคิดถึงเพื่อนร้องไห้น้ำตาไหลคิดถึงนะรีบๆเรียนจบรีบกลับมา
วอนวาจา
ก็ ยินดีกับปริญญาบัตรแล้วก็ขอให้โชคดีในการเดินทางไปเรียนที่ประเทศอังกฤษ ครับผม
ยุ้ย เขาจะตามยุ้ยไปนะ ไม่ว่าวันไหนก็ตาม
ก็ ขอให้ยุ้ยเรียนจบ
บอกยุ้ยอย่าร้องไห้นะ
ใช่ไปอยู่นู่นอย่าร้องไห้นะอย่าคิดถึงอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะ
ไอ้ ยุ้ย
ไปแล้วมีอะไรอัปเดตหาเพื่อนด้วยนะ
เธอจง เห็นใจ พี่ไป
อย่าลืมสมัครค่าสมาคมศิษย์เก่าด้วยนะห้าร้อยบาท
วิชา